ไม่ขาดเลยเนาะไม่เพื่อนเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเบิร์ดสุขุสกุลมานีกัมาพบพ่อกับเฮาคือเก่าทางทรงลูกสาวสาวนะตอนบรรยากาศชีถี่งเถียงเน้องพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สักกุ้งก็ออกมานอกกับน้องสาวเนาะสบายดีมาแต่ใส มาแต่ค่ายเฮดพากันมาแต่คายเฮดพ่อแม่พี่น้องพอได้คาบัตรเติมเงินเนาะพากันออกมาค่ายเฮดกับน้องเนะาเะกะเฮดสกุ้งไปหากับน้องนี่แหละและ้วกะเฮดอ,อีพ่อพ้อเพันหาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เฮากะพากันออกมาส่งอยู่นอกเนาะพ่อแม่พี่นอ้องเพราะว่าถ้าขาค่ายอยู่บ้านกะมันโบแพงเนาะสกุ้งก็เลยออกมาคายอยู่นอกกะเอาเอารถอ,อันน้องพี่น,นี่แหละออกมากับเพื่อน สองคนตอนนี้สกุ้งกับเพื่อนกะกำลังสิพากันเข่าเมือเนะ่อไรเนาะตอนนี้อยู่ในอันทางเข้าบ้านของสกุ้งเนะี่ยเนาะพระแม่พี่น้องสกุ้งกะสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิง่งว่าทางบ้านสกุ้งมันเิเลสนะสาไดเนาะหลังจากที่ฝนตกลายเมื่อเลยแต่ว่า,าวานนี้มันกับปริโตกเนาะมันตกตั้งแต่เมื่อซื้อนี่แต่ว่าน้ำกันยังลายอยู่เนาะพี่น้องเมื่อกี้นี้มาพากันล้มพี่น้องพาเฮ็ดล้มจนว่ามุ่นเบิดไปเบิ่ไบงไปส้มนมนกันเลยเนะาะพ่อแม่พี่น้อง ไป,ไปกันเลยพี่น้องเอิพากันล่มอีกบ่จักตอนเมือ่นั่นั่งนัง่งนันนัับ่ <laughs> ตอนนี้กามาห่อนเหือนเป็นทีเรียบ้อยเดาน้องพม่พี่น้องตอนนี้ชะกงกับมาหอนเทือนแล้วเบิ่งในพี่น้องทางเลยคือจังพนชิโต๊ะอหละกับห้อนแห้งพี่น้องตอนนี้ฮะแดดแบบแดดห่อนแดดแบบพนชิโต๊ะนะพี่น้องโอ้ยายเป็นกระนังทายู่เตียงอยู่เตียง กาช้ากุงกามาตนาแล้วก็เลยไปเลยนอกกับน้องกับเอารถเพิ่นนี่แหละไปกะรถน้ำเบาเนาะกะไปกับน้องกับโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องช้ากุุงกะสิคอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าไพมากกฝากกดแชร์กดไลค์กดซับจะครเลยที่สำกัญกับอย่าลืมกดกระดิ่งเผื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปหนาและคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง